ยบ เอ้ยแสงเยอะอะเฮ็ดให้หน้าอันนี้มากๆเลย
<clears throat> อืม แสงเยอะทำให้พ่อเทืองหน้าหล่อขึ้นกว่าเดิม <laughs> หลงตัวเองอยู่เรื่อย
ไล่แล้ววะเนาะ
<laughs> อะไรแล้วอ่าเข้ามาแล้วกี่คน เดี๋ยวพ่อเทืองเอาไปเบิ่งกัน
อุ๊ยทำไมฉันทาเล็บไม่สวยเลย ว้าย
เบิ่งแหน่เบิ่งไลฟ์สดแหน่
แม่ดองว่าไปอยู่พุ่นอยู่อั่นบ้านอยู่ไสบ่อยู่
อำเภอโพไซจ้ะ
อะไร อยู่โพไซเลยบ่
จ้ะอยู่ในอำเภอโพไซเลย
เออ
<laughs>
ทางผีมาอยู่พี่เนาะ
กี่คน
สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ
จักคน
สองสอง
พอเที่ยงแนมบ่ค่อยเห็นครับมันหันหน้าใส่แดดเนาะ
จ้ะอยู่
กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี
สามสิบกว่าปี
มื้อนี้ออกนอกพื้นที่ครับผมท่านผู้ชม
แล้วมันใจ
ไลฟ์สดนอกพื้นที่ แจ้งตัวเลขเพื่อว่าท่านใดอยากรู้จักตัวเลขมาจากไสแหน่เนาะแต่ว่านี่มามาติดตามครับผมมาติดตามครับ
คนมีเซนส์
คนมีเส้นครับผมงวดก่อนเพิ่นถือตั้งยี่สิบใบครับห้าห้าเพิ่นฝันเป็นความฝันเนาะงวดนี้เพิ่นให้พอเที่ยงมาสามตัวเลยท่านใดอยากได้ตัวเลขของคุณน้า
ต้องบอกอีบอกว่าทางนี้มันถึงสี่เอง
มีเส้นกะ
ตาม
เตรียมชุดปากกาไว้เนาะครับผมเดี๋ยวพอเที่ยงจะบอกจะบอกสู่ฟังวันนี้เดินทางมาอันจังหวัดอิหยังก่อเอ็มไม่ได้จังหวัดบุรีรัมย์เนาะอำเภออำเภอกระสัง
บุรีรัมย์
อยู่ตำบลชุมแสงครับผม มาส่งหลานชายหลานสาวเนาะเพิ่นเดินทางมาอยู่ทั้งโอ้ยหยังคือตีงงเงงแกไปไปหมุนตัวนี้คือหมุนตีงงเงงงเงงอยู่เอาครับผมกราบสวัสดีครับกราบสวัสดีทั้งสิบเอ็ดท่านนะครับผมเนาะเป็นการทักทายกันก่อนหวยออกครับผมจะมีตัวเลขเด็ดๆมาแบ่งปันให้พี่ให้น้อง มีทั้งของปูอำเภอเดช
ช่วยที่เนี่ยสรอยเนาะ
ปูอำเภอเดชเพิ่นก็ฝากมาครับท่านผู้ชม ปูอำเภออำเภอเดชฝากมาเลขสามตัวหางหนึ่งสองตัวหางหนึ่งแล้วก็มีอาจารย์ล้อม
จังหวัดร้อยเอ็ด
อาจารย์ล้อมจังหวัดร้อยเอ็ดครับผมเนาะแล้วก็คุณนามีเส้นเพิ่งมาเจอกันเมื่อกี้นี่ครับท่านผู้ชมงวดก่อนเพิ่นมาถึงยี่สิบใบพอเที่ยงก็เลยไปสอบถามมาให้หลายงวดนี่เพิ่นได้สามตัวมาฝากพี่ฝากน้องเอานะครับท่านผู้ชมเนาะท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ทั้งช่องช่องสตาร์ดาชาแนลและไอสตาร์ชาแนลด้วยนะครับผมมื้อนี้มาขึ้นเวทีของไอสตาร์ชาแนลเพิ่นครับผมเนาะช่องสตาร์ดาชาแนลบ่ได้เอาขึ้นครับมื้อนี้
มาลองขึ้นเบิ่ง
มาลองขึ้นเบิ่งไอ้มิตรไอทักทาย เอฟ ซี เพิ่นแหน่
สวัสดีค่ะกล่าวสวัสดีทุกชม เอฟ ซี ทุกท่านนะคะวันนี้เป็นโค้งสุดท้ายนะคะท่านผู้ชมเนาะโค้งสุดท้ายของประจำงวดวันที่
ไมค์อยู่ไหนไมค์เราอยู่ไหน
สิบหกมีนาคมนะคะ
เอาไมค์มาหน่อยยาย
มันเสียบ่ได้
ไม่ได้บ่
บ่ได้
อ๋อ ของแอดมินไอเสียบไม่ได้ใช่ไหม
ต้องมีตัวแปรตัวแปรที่พ่อเคยเคยมีอ่ะ
อ๋อ
เป็นสายตัวแปร
เอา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  เอาตัวเลขของปูอำเภอเดชไปก่อนเพิ่นฝากมาเนาะปูอำเภอเดชบอกว่าเขามาแล้วสองสามงวดเพิ่นเลยฝากมาทั้งพอเที่ยงแบ่งปันให้ เอฟ ซี เนี่ยเพิ่นว่าพอเที่ยงเห็นว่าเออเพิ่นมีตัวเลขพอเที่ยงก็เลยเอานำมาเสนอแบ่งปันให้พี่ให้น้องเนาะ
ติดต่อโทรมานะคะท่านผู้ชม
โอ้ยตัว ลายมือพอเที่ยงได้นี่ <laughs> เพิ่นว่างวดก่อนเพิ่นเข้าสามตัวตรงๆเลยครับท่านผู้ชมปูอำเภอเดชเนาะสวัสดีจ้าพ่อเทืองคุณทองหล่อ
คุณทองหล่อสวัสดีคะ
สวัสดีครับสวัส่สวัสดีครับคุณทองหล่อ
แสงเยอะอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
จันรัตน์แสงมันเยอะบ่เออทางนี้จะคืออยู่แอดมินไอ
อืม หนูรู้สึกว่าต้องปรับแสง
เออเราต้องปรับต้องหันหาแสง
เออ ทางนี้โอเคอยู่นะคะท่านผู้ชมเนาะแอดมินนะคะจะท่านแรกนะคะที่จะให้เบิ่งในไลฟ์สดก็คือปูอำเภอเดชนะคะ โทรมาหลายมื้อยัง
สามมื้อแล้วเด้
สามมื้อประมาณสามมื้อได้นะคะ
พอเที่ยง มีแต่ติดตามไปติดตามหาคลิปให้พี่ให้น้องอยู่เนาะติดตามตัวเลขน้องอุ๋งอิ๋งอยู่ก็เลยบ่ได้มีโอกาสได้เฮ็ดคลิป
อืม
ก็เลยเอามาไลฟ์สดบอกพี่บอกน้องไปเลย
อ่ะเป็นจะเปิดเป็นไหมเนี่ย
อืมนะคะ ตอนนี้นะคะท่านผู้ชมเป็นตัวเลขของปูอำเภอเดชนะคะ
ถ้าเป็นไม่เคยกินเบียร์
สี่เก้าหนึ่ง กับ ศูนย์หก นะคะ
แล้วเป็นไม่เคยกินเบียร์เป็นจะเปิดเป็นไหมเนี่ย
ประจำตัวเลขประจำงวดวันที่ สิบหก มีนาคม หกหกนะคะท่านผู้ชม
มาเข้าไลฟ์สดหน่อยมาบอกหน่อย
ทำจะทำของทำครัวนี่แหละยังไม่ได้ทำ
นี่ครับ คุณหน้าเรานี่ถือยี่สิบใบงวดที่ผ่านมาครับผมเพิ่นถือห้าห้ายี่สิบใบเป็นตัวเลขความฝันเนาะสตาร์ด้าเปิด
ไปกันไม่เอาต้น
ฉันถูกห้าหนึ่งสี่
ห้าหนึ่งสี่แล้วว่าบอก
เอ้ยตอนที่ฉันถูกห้าหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดอืมใช่
สี่หนึ่งเจ็ดแต่งวดที่ผ่านมานี่ถูกถูกห้าห้า
ใช่ห้าห้าแล้วก็ข้างบนก็ถูกแต่ได้ครึ่งเดียว
อ๋อโอ้ถูกมาทุกงวดตัวนี้
ถูกหกห้าสองได้ครึ่งเดียว
อ๋อหกห้าสองได้ครึ่งเดียว
ใช่
อ๋อหกห้าสองได้ครึ่งเดียวว่าสันครับท่านผู้ชมโอ้แสดงว่าเพิ่นถือมาหลายงวดแล้วครับท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาถูกทั้งหกห้าสองถูกทั้งห้าห้าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่เพิ่นมีโชคมีดวง
งวดนี้อัดไปเลยห้าแปดจบ
มาพวกแม่แม่
อาจห้าแปด
ล่างอย่างเดียว
จ้า
แล้วมีสามตัวให้ด้วยไม่ใช่บ่
ก็สามตัวสามสามศูนย์เจ็ด
ประมาณจ้าดู
มามา
ห้าเก้าเจ็ด
มาเข้ามาใกล้ๆหน่อย
นี่นะวางตรงนี้
บอกเข้าไป เดี๋ยวไม่ถูกก็มาอีกเดี๋ยวไปถูกไว้ฉันอีกแต่ฉันมั่นใจมันมาแน่นอน
โอเคโอเค ให้แค่เป็นแนวทางเราก็ไม่รู้
ใช่เป็นแนวทางใช่
ใช่เราก็ไม่รู้
ก็หวยดูแค่สองตัวเองนะ
โอเคโอเคเอาเอาเนาะครับท่านผู้ชมท่านใดได้ยินบ้างไว้แล้วก็จดไว้เด้อ
มามาเร็ว รถรถยัง
เข้าไปเข้าไปเลย
สวัสดีน้องคนงามกับพ่อเทืองคนหล่อสวัสดีค่ะ
กับกับสวัสดีครับกับสวัสดี
นะคะกำมือ
คนนี้หยังเพิ่นชื่อหยังเพิ่นทักมา
คุณสุริยะนะคะ
อ๋ อ
กายยังที่คุณนาได้เว้าให้ฟังไปนะคะท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของคุณนาที่ว่า
หันเว้าดีๆหันเว้าดีๆหันหน้าเว้าดีๆโลดได้ยินอยู่เพิ่นได้ยินอยู่
บ่
เอฟ ซีได้ยินอยู่
นะคะ คุณนาที่ว่านี่แหละที่เอมมินขึ้นขึ้นไลฟ์สด
ขึ้น
ก็ย้อนคุณนานะคะ
ขึ้นหัวข้อ
อ่าเพราะว่าถูกลอตเตอรี่มาแล้วเอ้ยบ่แม่นงวดเมื่อกี้ถูกห้าห้ายี่สิบใบแต่ว่าถูกมาหลายงวดแล้วแต่ว่างวดเมื่อกี้นะคะห้าห้าได้ยี่สิบใบค่ะท่านผู้ชม
ถูกหลายงวดแล้ว แล้วก็หก
ได้ทั้งบนทั้งล่างบน
หกห้าสองอีก
อืมบนนี่ได้ครึ่งหนึ่งเนาะล่างได้ลอตเตอรี่ยี่สิบใบแอดมินคิดว่าเอ๊ะก็น่าสนใจงวดนี้คุณน้าก็มีตัวเลขให้อีกนะคะท่านผู้ชมก็เลยขึ้นไลฟ์สดให้กับท่านผู้ชมได้ลองเอาไปเป็นแนวทางของโค้งสุดท้ายประจำงวดวันที่
แม่น
สิบหก มีนาคมกันดีกว่านะคะท่านผู้ชมเนาะงวดนี้คุณน้าบอกห้าแปดกับสามศูนย์เจ็ดแม่นบ่ที่ว่าเมื่อกี้ห้าแปดสามศูนย์เจ็ด
เพิ่นเขียนไว้อยู่เดี๋ยวอุบไปจักหน่อยแหน่เดี๋ยว เอฟ ซี เพิ่นสินี่เอาเลขเอาเลขของอาจารย์ล้อมก่อนเดี๋ยวเอาหาแปดไปก่อนเนาะของคุณน้าเนาะเดี๋ยวเจ๊พระเจ้าจะบอกสามตัวอันนี้ตอนนี้เพิ่นก็มีการบอกกล่าวครับผมท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเอาอย่ามาทางนี้จักหน่อยแหน่
กับมื้อนี้เดินทางนะคะมาส่ง
มาส่งหลานชายกับหลานสะใภ้ครับผม
อืม
ก็ยังบ่ได้แต่งงานดอกครับแต่ว่าเพิ่นฮักฮักกันเนาะเพิ่นไปหาเดินทางไปหาพ่อเทืองอยู่ที่อุบลพ่อเทืองก็เลยเห็นว่าเออผู้หญิงไปคนเดียวก็เลยสงสารก็เลยว่าต้องมาส่งต่อไปก็อาจจะเป็นหลานไผอีหลีล่ะครับอาจจะมีการตบแต่งแต่ว่าเพิ่นเพิ่งคบกันก็เลยบ่ได้มั่นใจว่าเพิ่นจะอันนี้ก็บ่เพิ่นก็เว้าอยู่ว่าขอให้เบิ่งใจกันไปก่อนเอาอันนี้เว้านอกเรื่องนอกนอกแนวเนาะเพราะว่ามันอยู่ในสถานที่ของเพิ่นครับผม
ค่ะต่อมานะคะท่านผู้ชมเป็นเลขของอาจารย์ล้อมนะคะโทรมาให้คือกันนะคะท่านผู้ชมเนาะอาจารย์ล้อมร้อยเอ็ดนะคะท่านผู้ชมให้มาสามชุดนำกันก็คือหนึ่งศูนย์เจ็ด
เอาซุ แม่น
เจ็ดสี่ศูนย์แล้วก็หกสามเก้านะคะอาจารย์ล้อม
สอง สองตัวเพิ่นก็บอกว่าตัดเอาจากสามตัวนี่ล่ะก็คือสามเก้าสี่ศูนย์แล้วก็ศูนย์เจ็ด
เอ่อ อ่านะคะ
อ้อไปตรงกับเลขเราเลยเราซื้อไว้บักหลายใบหนึ่งสองหนึ่งศูนย์เจ็ด
บ่
เออเลขหน้านี่เมื่อกี้นี่เห็นนำเราจังเป็นเกือบสิบใบ
เอาบ่
แม่นศูนย์เจ็ดนี่
ป๊าดนะคะท่านผู้ชมเนาะอาจารย์ล้อมร้อยเอ็ดนะคะโทรมาบอกให้มาสามชุดหนึ่งศูนย์เจ็ด เจ็ดสี่ศูนย์แล้วก็หกสามเก้านะคะสำหรับใครที่อยากได้อยากได้สองโตวนำเฮาก็ตัดเล่นจากสามโตวนะคะท่านผู้ชมเนาะเป็นเลขของอาจารย์ล้อมประจำงวดวันที่ สิบหก มีนาคม หกหก นะคะท่านผู้ชม
อืม
เน็ตสะดุดนิดนึงนะคะท่านผู้ชม
เพราะว่าอยู่ บ่ได้อยู่ในเมืองครับผมตอนนี้อยู่นอกเมืองเนาะครับผมเนาะ
อยู่นอกเมืองนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะท่านผู้ชมจะเป็นตัวเลขของปูอำเภอเดชนะคะ ปูให้มาสองชุดคือกันก็คือ สี่เก้าหนึ่ง และ ศูนย์หก ลองพิจารณากันเบิ่งนะคะท่านผู้ชมเนาะ สี่เก้าหนึ่ง และ ศูนย์หก เดี๋ยวมินจะจำให้ชัดๆนะคะท่านผู้ชมแป๊บหนึ่งนะคะ
สวัสดีคุณทองหล่อจันรัตน์เนาะครับผมเนาะสวัสดีจ้าพ่อเทืองสวัสดีน้องไอซ์ คุณสุริยะบอกว่าสวัสดีน้องคนงามกับพ่อเทืองคนรอว่าสันโอ้ยขอบคุณหลายๆครับผมผู้ใดว่าพ่อเทืองรอนี่ขอให้ถือ เลขท้ายของลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสามตัวตรงๆนะครับงวดนี้
อืมนะคะ
<laughs> กราบสวัสดีกราบสวัสดีทั้ง สี่สิบสองท่านนะครับผมเนาะ สี่สิบสองท่านเมื่อกี้นี่สี่สิบสอง
สามสิบสอง เออ
ตั้งแต่เขาออก
นะคะท่านผู้ชม แล้วก็ตัวเลขเว้าตัวเลขของคุณนายอีกครั้งหนึ่ง
อ่ะ เอาให้เบิ่งเลย เตรียมสมุดปากกาไปจดเลยครับท่านผู้ชม เรื่องตัวเลขพอเที่ยงบ่แพงบ่หวงดอกครับเว้าให้ฟังเลยเพิ่นเขียนให้เมื่อกี้เลยเพิ่นว่ามั่นใจแฮง
แอดมินมื้อนี้เลขสิออก หนึ่งสี่สอง กับ ศูนย์เจ็ด เด้อนะคะสาธุครับสาธุค่ะนะคะ
นั่นเห็นบ่ ตรงกันกับเลขคุณน้าแล้วเลยเมื่อกี้นี่เราให้มาเมื่อกี้นี่
อ่า นี่เหรอ
นี่ไงตัวนี้ จะเน้นตัวนี้ อ่ะวงกลมไปเลย เน้นตัวนี้กับนี่สองตัวนี่
แล้วตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้ตัวกันเราซื่อๆเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียวครับท่านผู้ชมให้แอดมินไอเพิ่นวงกลมให้พี่ให้น้องก่อนเนาะว่าเพิ่นเขียนให้มีจะมีอยู่สามชุด
โอ้
สามตัวมีสองชุดแต่ว่าเพิ่นเน้นให้อยู่ชุดเดียว แล้วก็เลขสองตัวก็เน้นให้เป็นห้าแปดครับผม ห้าแปดตัวเดียวเลยเน้นๆ
ก็คือเลขของคุณนาท่านนี้นะคะ เป็นเลขของคุณนาที่แอดมินขึ้นหัวข้อไลฟ์สดไปเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะ
เพิ่นถือมาแล้ว ตามเพิ่นบอกมานี่ประมาณ สามสี่ งวดครับผมแล้วงวดที่ผ่านมาได้ยี่สิบใบครับห้าห้า
เพิ่นว่า แม่นนะคะ นี่เป็นเลขของคุณนาคนมีเซนส์นะคะท่านผู้ชมเนาะ เป็นตัวเลขของคุณน้าคนมีคนมีเซนส์
เออเสียงดัง
ก็คือ โตที่แอดมินวงไว้ให้เป็นตัวเลขที่คุณนาเน้น เน้นเลยนะคะท่านผู้ชมคือ สามศูนย์เจ็ด กับ ห้าแปด ส่วนห้าเก้าเจ็ดนี่คือเป็นโตกัน ลองพิจารณากันเบิ่งนะคะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขของคุณนาคนมีเซนส์นะคะ
เพิ่นก็บอกว่า
ประจำงวดวันที่ สิบหกมีนาคม
ศูนย์เจ็ดนี่ล่ะ เพิ่นบอกว่าสามศูนย์เจ็ดนี่ล่ะ
สามศูนย์เจ็ด
กับห้าแปดนี่
ห้าแปด ตัวเน้น
แม่น
ตัวเน้นนะคะท่านผู้ชมงวดที่แล้วนะคะ คุณนา เอ่อ ได้ทั้งบนทั้งล่าง บนนี่ได้ครึ่งเนาะ ล่างนี่
แม่นเพิ่นว่าเพิ่นได้สามตัวได้เครื่องหนึ่งว่าซั่น
เอ่อ ล่างนี่ได้ลอตเตอรี่ยี่สิบใบนะคะท่านผู้ชม ลองพิจารณากันเบิ่งเป็นแนวทางก่อนหวยออกนะคะท่านผู้ชมเนาะ คนมีเซนส์ให้มาสามชุดนำกันนะคะ สามศูนย์เจ็ด และ ห้าแปด นี่คือตัวเน้นนะคะ ส่วนตัวกันคือ ห้ เก้าเจ็ด นะคะ มักกะจัดขัดกะบ่ว่ากันนะคะ ลองพิจารณากันดูก่อนหวยออกนะคะท่านผู้ชม
บอกก่อนหน้านั้นเพิ่นก็ถืออยู่เดะคือเพิ่นเว้าอยู่หยังก่อนหนึ่งสี่เจ็ดหรือหยังนั่น
เออ บอกเพิ่นอยู่ว่าถูก
เออเพิ่นก็ถือถือทั้งสามตัวเพิ่นจะถูกอยู่เรื่อยครับท่านผู้ชมเนาะท่านใดชื่นชอบก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเอาเองพอเที่ยงก็เห็นว่าเพิ่นคุณน้าเพิ่นมีแนวทาง ซึ่งเพิ่นเคยมีโชคมีลาภอยู่เรื่อยพอเที่ยงก็เลยนำไปแบ่งปันให้พี่ให้น้องเนาะครับผมเนาะคุณสุริยะบอกว่าศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ที่กรุงเทพปิดไม่รับเลยครับว่าซั่นเอ้าเป็นเลขอีหยัง
เลขอะไรอ่ะ
เออน้องผู้หญิงคือจังบ่มีศูนย์เนาะน้องผู้หญิงคือจังหกสองห้าแล้วคุณอีหยังแน่เนี่ยอ่านเบิ่งแน่พอเที่ยงอ่านบ่เป็นภาษาอังกฤษนี่ก็กราบขอโทษขออภัยเนาะครับผมเนาะพอเที่ยง
คุณทองแดงบ่
<laughs> บ่ใช่ไหมเข้ามาทักทายเนาะ
คุณทองแดงสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมเอฟซีทุกท่านเลยนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณทองแดงครับผม ครับชื่อใดที่เป็นภาษาอังกฤษพอเที่ยงอ่านบ่ออกก็กราบขอโทษขออภัยเด้อครับท่านผู้ชมก็ยังแอดมินไอ้เว้าไปล่ะครับผมตัวเลขมันก็จะมีอยู่ประมาณสองชุดครับผมสองชุดที่คุณน้าเพิ่นให้เน้นๆก็คือสามศูนย์เจ็ดกับห้าแปดเนาะครับผมเนาะสามศูนย์เจ็ดกับห้าแปดตัวสี่สองนี่เป็นเลขดังเลยเห็นไม่ได้
ดังมาแต่ไส
บ่ฮู้จักแต่ว่าเห็นหลายเห็นหลายหม่องหลายบอนหลายหม่องหลายบอนแต่ว่านาคน้อยก็ไปได้สองหกคือกันเนาะนาคน้อยเพิ่นมาขอนำแม่อันแม่ฮันนี่
อืม ไปขอก่อนน้องอุ๋งอิ๋งไป
แม่น
นะคะ นางน้อยเดินทางไปวันที่สิบ
เป็นเลขโอ้เป็นเลขลิเวอร์พูลว่าซั่นชนะเจ็ดศูนย์
โอ้
โอ้โหเนาะ <laughs> เลขลิเวอร์พูลอยู่เมืองนอกยังเอามาอั้นอยู่เมืองไทยอยู่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะโอ้ย <laughs> สิว่าจังได๋ล่ะบ่เที่ยงก็ได้ฮู้จักสิเว้านำ
ค่ะ อืม นะคะ
อ้าวเฮ็ดไม่ได้เอาแนมหน้าอีก
กะสุดท้ายนี้นะคะท่านผู้ชมเนาะ
สุดท้ายอีหยังไว้แท้เดี๋ยวนี้สิฟ้าวไปแท้
เอา
ไอ้มินได้นี่ฟ้าวไว้แท้เนาะคุยกับท่านผู้ชมซะก่อนแหน่เป็นหยัง
ไปกินข้าวนำเพิ่น <laughs> ไปกินข้าวนำเพิ่น
มื้อนั้นพอเที่ยงจะบอกสู่ฟังเนาะมื้อนั้นที่พอเที่ยงได้ไปเฮ็ดคลิปอยู่ที่ต้นตะเคียนพอดีพอเที่ยงไปฮอดไปถึงกำลังเปิดคลิปแม่จ้ำย่างมาพอดีเพิ่นย่างมาเพิ่นก็ลงเลยเพิ่นว่าเพิ่นมึนโตมาตั้งแต่ก่อนจะฮอดศาลแม่ตะเคียนเนาะไอ้มินไดเนาะ
แม่น
ลงมาเพิ่นก็มาบอกโป๊กโป๊กโป๊กอันนั้นก็บ่ดีนี่นี่บ่เอาเพิ่นว่าคันเพิ่นบอกถูกนี่เพิ่นขอพวงมาลัยใหม่กับผ้าเจ็ดสีกับข้าทาสบริวารเนาะเป็นนางรำนางหยังจังซี่นี่
อืม นางรำม้าวัวควาย
แต่ว่าตัวเลขเพิ่นแปลกหมู่เด้ครับท่านผู้ชมตัวเลขแปลกแปลกหมู่แฮงเป็นตัวเลขที่บ่ค่อยเห็น สี่แปดหนึ่ง สี่แปดหนึ่ง แต่ว่าอีกชุดหนึ่งก็คือหกห้า หกห้านี่พอเที่ยงก็ยังว่าเออไปตรงกับเลขน้องอุ๋งอิ๋งอยู่แต่ว่าสี่แปดหนึ่งนี่มาแปลก แล้วพอเที่ยงก็เคยได้ยินจากชาวบ้านว่าเพิ่นเคยให้ตั้งสิบกว่างวดเลยครับท่านผู้ชม ให้มาตั้งสิบกว่างวด รับชมจากกรุงเทพครับประสานทำงานอยู่ ดูไลฟ์สดด้วยประสานโอ้ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณแอดมินไอสนใจแต่เล็บนั่นแหละ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> พูดคุยกับ เอฟ ซี หน่อย เพิ่นว่าเพิ่นจะให้เพิ่นว่าเห็นพอเที่ยงไปเพิ่นว่าพอเที่ยงนี่กลุ่มพอเที่ยงเป็นคนซื้อว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นจะให้พอเที่ยงสิบเอ็ดงวด ที่แรกพอเที่ยงขอว่าจักห้างวดเพิ่นอยากได้ เพิ่นอยากได้หลังคาใหม่จังซี่นะครับท่านผู้ชมอยากได้หลังคาใหม่อยากได้อันกล้วยจักเครือหนึ่ง เพิ่นอยากสูบ
ไลฟ์สดเสร็จยัง
ยังยังยังเลยคุณนะเอามาพูดเร็ว
เจ็ดศูนย์ฟันธงล่าง จบ
เอายังไงนะเอาพูดพูดให้ เอฟ ซี ฟังหน่อย
อ่ะเจ็ดศูนย์ฟันธงล่างจบ เออโอเค
<laughs> นี่แหละครับผู้เพิ่นถือกมา สามสี่งวดซ้อนครับงวดก่อนนี่เพิ่นถือยี่สิบใบห้าห้าเพิ่นบอกว่าเจ็ดศูนย์นี่เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดฟันธงลางว่าซั่น <laughs> ฟันธงลางอันนี้ก็ให้แค่เป็นแนวทางเนาะครับผมเนาะคุณน้าเพิ่นมีแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องเพิ่นก็อีกอย่างเพิ่นก็เคยได้ก็ถามจาก ชาวบ้านนี่ล่ะครับผมที่เพิ่นมาอยู่นำกันอยู่ที่บ้านหลังนี้เพิ่นเดินทางมา มา มาจากไหนล่ะมามาเบิ่งกลุ่มบ่เที่ยงนี่ล่ะครับผม
คุณน้าเพิ่นจะฝัน
เพิ่นพันญาติพี่น้องเพิ่นมาเพิ่นก็เว้าว่าคุณน้าเคยถือกี่ดีครับถือกี่ดีงวดที่ผ่านมาได้ตั้งยี่สิบใบก็ยังคุณน้าเพิ่นเว้าไปล่ะหก ห้าสองเพิ่นได้อยู่แต่ว่าเพิ่นได้บ่เต็มเพิ่นว่า <laughs> คุณสว่าง อิหยัง
เอาแม่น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 จ้าพ่อเทืองน้องไอรับชมที่เชียงใหม่จ้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
คุณสว่างเนาะโสธจันทร์เนาะ
ใช
เอาแม่นๆจากพอเที่ยงน้องไอ้กาสวัสดีครับคุณสว่าง
่ คุณสุริยาบอกว่าซื้อไม่ได้แล้วครับศูนย์เอ่อเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดปิดรับแล้ว
แต่ว่าอุบลอุบลบ่ค่อยดังเด้ครับท่านผู้ชม
เนาะ
แม่นคุณสุริยะ
อุบลศรีเกษนี่จะไปทางเหล็กน้องน้องอุ๋งอิ๋ง
แม่นจะจะหลายเป็นหกสองห้าหกห้าหกสองจังซี่นี่ หกห้านี่ก็จ่ายจ่ายบ่เต็มเพิ่นว่า
อืม
ได้ยินชาวบ้านว่าเนาะพอเที่ยงก็บ่บ่ได้เสี่ยงโชคดอกว่า พอเที่ยงบ่ค่อยมีโชคมีดวงก็เลยปล่อยให้ ชาวบ้านเพิ่นพากันซื้อซะให้เพิ่นมีเงินมีคำกันซุคนเนาะ
อืม นะคะ
เอา
ฝากอันนี้เดี๋ยวจะฝากอันนี้ ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก่อนที่เราจะไปนะคะ แอดมินก็ขอฝากสีผึ่งน้องช้าง พิมพ์พิมพ์เบอร์โทรไปเพิ่นแหน่
เอาพิมพ์ที่ล่ะ
เอากับพิมพ์ไปเป็นหยัง
เอาพ่อเที่ยงไม่เก่ง <laughs> เนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็ลองก็ลองไปพิจารณาเบิ่งครับผมตัวเลขของแม่ตะเคียนบ่บ่แม่นแม่ตะเคียนครับมื้อนั้นเป็นปู่เป็นปู่ลงมาเขาแม่จ้ำเลยครับผมนั่งสูบยาอยู่ขอนแม่ตะเคียนปลุกทวนปลุกทวนคนธรรมดานี่พอเที่ยงว่าคันบ่เคยบ่เคยสูบบุหรี่บ่เคยเคี้ยวหมากบ่เคยกินเหล้านี่ไปสูบบุหรี่พอเที่ยงว่าบ่เกิน สามสี่ คำนี่เมาแน่นอน
เนี่ย เห็นบ่คอมเมนต์ของพ่อบ่ขึ้นเลยเห็นบ่
เอาทำไมไม่ขึ้นของ
เนี่ยเป็นแบบนี้หลายเทื่อแรงเห็นบ่
เอาทำไมไม่ขึ้น
ค่ะนะคะท่านผู้ชมสำหรับ
เอาของอันนั้นของ
บ่บ่เดี๋ยวหนูเข้าของหนูอันนี้
อ๋อ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะคะที่สนใจนะคะแป๊บหนึ่งเด้ออะไรเนี่ย
เอาขอบอกอีกก่อน
เอาบอกก่อนก็ได้
เพราะว่าเพิ่นเพิ่นพอเที่ยงหลังจากที่เพิ่นลงแล้วพอเที่ยงถามว่าคุณยายสูบยาบ่สูบบุหรี่บ่เพิ่นว่าบ่เคยสูบเคี้ยวหมากบ่บ่เคยเคี้ยวกินเหล้าบ่เพิ่นว่าบ่กินเหล้าแต่ว่าเพิ่นกินเบียร์เพิ่นว่าแต่ว่าเป็นหยังมื้อนั้นเพิ่นสูบบุหรี่ตั้งสามม้วนเด้ครับท่านผู้ชมเพิ่นว่าเพิ่นเป็นปู่เป็นปู่เพิ่นอยู่หนองน้ำที่อยู่ข้างศาลเจ้าแม่ตะเคียนล่ะครับขึ้นมาบ่แม่นแม่ตะเคียนเพิ่นมาบอกมื้อนั้นสนใจบูชาวัตถุมงคล ศูนย์ แปด สี่ ห้า แปด สาม เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เนาะครับผมเนาะเอาครับผมกับพอเที่ยงกับมีของดีมาฝากพี่ฝากน้องครับผมเป็นน้องสร้างเนาะแอดมินไอเนาะ
สีผึ้งน้องช้างกับจี้สามกษัตริย์นะคะท่านผู้ชม
จี้สามกษัตริย์นี่ก็จะเป็นเป็นจี้แขวนข้ออย่างสี่ล่ะครับท่านผู้ชมเอามาใส่สอยแขวนข้อแต่ว่าในจี้นี่จะมีทั้งง่าสร้างมีทั้งหนังสร้างมีทั้งหางสร้างแล้วก็เป็นเป็นสีผึ่งสีผึ่ง
อืม ไม้มงคล
สีผึ่งน้องสร้างนำอยู่ในหันเห็นปูเพิ่นเอาใส่แมนครับจะได้อยู่สี่อย่าง
โอ้ ก็คือในหนึ่งชุดนะคะท่านผู้ชมใครที่สนใจอยากจะบูชาสีผึ้งน้องช้างก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรที่แอดมินปักหมุดไว้ให้เลยนะคะก็คือหนึ่งชุดนะคะจะบูชาเป็นชุดในหนึ่งชุดจะมีสีผึ้งน้องช้างหนึ่งตลับนะคะซึ่งสีผึ้งน้องช้างนี่ก็อ่าพุทธคุณ
มีตามหาเสน่ห์
อืม
มีตามหานิยมค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์
อืม แม่นนะคะในสีผึ้งน้องช้างนะคะก็จะมีงามีหนัง
มีน้องสร้าง
มีน้องช้าง
แล้วก็ไม้มงคล
แล้วก็ไม้มงคล
เป็นเป็นผากตูมผากย่อแล้วก็ผากคูนแล้วก็ไม้งิ้วดำ
อืม อืมนะคะท่านผู้ชม
เป็นหยังปูคือใส่ไม้งิ้วดำไม้งิ้วดำนี่ก็หมายความว่าเพื่อมีท่านใดเพื่อมีคนมาใส่คุณไสยมนต์ดำใส่กับตัวเฮามันจะบ่ถูกตัวเฮาจังซี่นะเพราะว่ามันมีไม้งิ้วดำป้องกัน
อืมนะคะ ค่ะ ก็คือมีมีสีผึ้งน้องช้างหนึ่งตลับมีธูปท้าวเวสสุวรรณหนึ่งอันแล้วก็
แม่น แม่น
น้ำมนต์ที่ปลุกเสกจากใบเสมาเก้าใบ
เก้าวัด
เอ๊ยเก้าวัด
เก้าใบนั่นล่ะแม่นแล้ว
เก้าวัดเก้าใบนะคะท่านผู้ชมเนาะหนึ่งขวดแล้วก็จี้สามกษัตริย์หนึ่งจี้นะคะจี้สามกษัตริย์ห้อยคอนะคะจะเป็น ประมาณจั่งซี้นะคะท่านผู้ชมเป็นเหรียญแนวนี้นะคะ เห็นกันบ่เป็นเหรียญแนวนี้นะคะ ก็คือในจีจะมีมีงา มีหนัง มีหาง แล้วก็ไม้มงคลนะคะท่านผู้ชมใครที่สนใจอยากจะบูชา เอาของดีมีของอยากมีของดีติดตัวก็บูชามาได้ที่เบอร์โทรที่แอดมินปักหมุดไว้ให้นะคะท่านผู้ชมเนาะติดต่อเข้ามาได้
ศูนย์แปดสี่ห้าแปดสามเก้าสี่หนึ่งเก้าครับผม
ใช่นะคะ
คุณ
สวัสดีวันหวยออกน้องไอและพ่อเทืองสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
คุณจอยบ่นี่เอเอนี่เนาะ สวัสดีครับคุณจอยถ้าจำผิดก็กราบขอโทษขออภัยนะครับผมแต่พอเที่ยงว่าแม่นจำบ่ผิดนะคันขึ้นชื่อเอเอนี่ว่าแม่นคุณจอยนะเนาะเคยเห็นอยู่ในเพิ่นจะเข้ามาไลฟ์สดทุกครั้งเลยที่พอเที่ยงกับแอดมินไอไลฟ์สดครับผมเอาเอายกให้เบิ่งอีกครั้งหนึงแหน่ให้เพิ่นเบิ่งอีกแหน่ตัวเลขมาแต่ไสแหน่
ก็คือจะมีอยู่สาม สามสำนักนะคะท่านผู้ชมเนาะมีปู่อำเภอเดช
อันนี้ของปู่อำเภอเดช เพิ่นว่างวดที่ผ่านมาเพิ่นเข้าสามตัวตรงเพิ่นเลยว่าเอาไปฝาก
นะคะ อื ม
เอฟ ซี เนี่ยเพิ่นว่าพอเที่ยงพอเที่ยงก็เลยเอานำมาเสนอเพิ่นมาฝากพี่ฝากน้อง
ค่ะ
สี่เก้าหนึ่งศูนย์หก สี่เก้าหนึ่งล่างศูนย์หกอันนี้ของปู่อำเภอเดชครับผม
ตัวนี้นะคะ ต่อมาจะเป็นของอาจารย์ล้อมร้อยเอ็ด
อาจารย์ล้อมนี่มางวดแรกครับผมงวดแรกเพิ่นเอามาฝากแนวทางให้เลยก็คือหนึ่งศูนย์เจ็ด เจ็ดสี่ศูนย์แล้วก็หกสามเก้านะครับผมเนาะซึ่งเลขตัวนี้ตรงกับเลขที่คุณนาที่เพิ่นบอกไปเลขคนมีเส้นที่พ่อเที่ยงได้ตั้งหัวข้อขึ้นเนาะเอาให้เบิ่งให้เบิ่งให้เบิดทุกอันเลยเพราะว่าเพิ่นเข้ามาใหม่ก็มีเนาะเอาของคุณนามีเส้นถือลอตเตอรี่งวดก่อนตั้งยี่สิบใบครับท่านผู้ชมห้าห้าหกห้าสองก็ได้แต่เพราะว่าเพิ่นได้เครื่องเดียวว่าซั่นอยู่ทั้งคุณอยู่ทั้งบ้านเพิ่นเพิ่นซื้อนั่นเพิ่นได้เครื่องเดียวว่าซั่นแล้วก็อิหยังก็ช่วงมันงวดมันออกหนึ่งสี่เจ็ดเพิ่นก็ได้สามตัวเต็มๆคือกันเพิ่นมีโชคมีดวงงวดนี่เพิ่นฟันธงให้เลยว่าซั่นเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนี่มาลางแน่นอนเอาไหมเบิ่งให้เพิ่นเบิ่งอีกในที่บางคนเพิ่นเขาก็เข้ามาแอดมินไอนี่ก็ต้องให้ดูทุกสำนักตัวเนาะ
ก็เบิ่งทุกสำนักผ่านไปแล้วไง
บ่โอ้นี่บ่
เออ
เออเอานี่ของคุณน้าเนาะครับผมนะท่านผู้ชมเนาะที่เพิ่นถือลอตเตอรี่งวดที่ผ่านมายี่สิบใบถือเลขสามตัวหกห้าสองเต็มเต็มหนึ่งสี่เจ็ดงวดมันออกเพิ่นก็ได้เต็มเต็มแต่ว่ามันได้ได้เงินบ่เต็ม <laughs> ถือเต็มเต็มแต่ว่าได้เงินบ่เต็มนี่ครับท่านใดสนใจก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะพอเที่ยงก็นำเสนอมาฝากพี่ฝากน้องไลฟ์สดมาบอกพี่บอกน้องมื้อนี้เป็นนอกสถานที่ครับผมท่านผู้ชมวันนี้พ่อเทืองกับน้องไอซ์เดินทางมาที่อำเภอกะสังจังหวัดบุรีรัมย์ตำบลชุมแสงเนาะตำบลชุมแสงอำเภอกะสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับผมมาส่งหลานชายกับหลานไผ่เนาะ
แม่น
เอาข้อไปข้อมาเฮียถิ่มเดี๋ยวก็เฮียใส่หัวโปรตีนเจ้าของ ลูกสาวหิวข้าวก็บอกให้ไปกินเนาะพ่อเทืองว่าซั่น <laughs> ผู้ใดก็ไอ้ไม่ได้ชื่อชื่อหยังก็
คุณสมพร
ว่า
ใช่
<laughs> เพิ่นบอกว่าลูกสาวหิวข้าวก็บอกให้ไปกินเนาะเพิ่นกำลังกินข้าวอยู่ครับ แต่ว่าอยากบอกตัวเลขบอกแนวทางให้ เอฟ ซี เนาะครับผมเนาะยันอันนี้ แต่ว่าก็มั่นใจเพิ่นว่ามั่นใจแห้งเลขศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เด้อครับท่านผู้ชมคุณน้าเพิ่นอ่าครับสุดท้ายนี่ก็ยังพอเที่ยงเว้าไปอยากมินไอให้เบอร์โทรไปล่ะครับ สีเพิงน้องสร้างเนาะครับผมเป็นน้องสร้างเป็นสีเพิงในหนึ่งชุดจะมีสีเพิงหนึ่งตลับธูปเสียงท้ายท้าวเวสสุวรรณหนึ่งดอกแล้วก็น้ำมนต์ที่ปูปลุกเสกมาจากใบเสมาเก้าใบหนึ่งขวดแล้วก็จี้สามกษัตริย์หนึ่งอันครับผมไว้สำหรับใส่สร้อยข้อใส่สร้อยแขวนข้อเนาะครับผมเนาะในจี้นั่นก็จะมีทั้งงาช้างหนังช้างแล้วก็หางช้างแล้วก็เป็นไม้มงคลแล้วก็มีทั้งไอ้
สีผึ้ง
สีผึ้งน้องช้างปู่เพิ่นเอาใส่น้ำเบิดครับผมเนาะ
อืม นี่คุณ
<coughs> พ่อเทืองได้รับของแล้วจ้าว่าซั่นได้รับของแล้วเด้อจ้าว่าซั่นกูนี่หยังก็
ละนามสกุลนะคุณรัตนะ
อืมพอเที่ยงอ่านบ่เก่งเนาะภาษาอังกฤษเนาะก็
คุณไพวันบ่คุณไพวัน
ก็ขอให้คุณไพวันครับผมถูกหวยรวยเบอร์ของงวดวันที่สิบหกมีนาคมเนาะครับผมขอให้โชคดีตลอดปีตลอดไปท่านใดที่เข้ามาชมนี่ก็ขอให้โชคดีตลอดปีตลอดไปเนาะครับผมเนาะขอให้เฮงๆรวยๆกันของงวดวันที่สิบหกให้ได้ถูกสามตัวของรางวัลที่หนึ่งเนาะครับผมเนาะเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง สองตัวล่างครับผมเอาไล่สดนี่พอเที่ยงก็จะขอลงเวทีแล้วครับผมเว้ากับพี่กับน้องพ่อพ่อเป็นสังเกตเนาะครับผมเนาะทักทายกันมาบอกมีตัวเลขก็เอามาบอกยันพี่ยันน้องบ่ได้เห็นบ่ได้ฮู้จักก็เลยฟ้าวมาบอกเนาะก็จะกินข้าวเอาคลิปนี้ไลฟ์สดนี่พอเที่ยงกับน้องไอ้ขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่ไลฟ์สดหน้าพอเที่ยงว่ามั่นใจแน่นอนมื้อแลงก็จะได้เฮกันทุกทุกคนเนาะให้ทุกท่านโชคดีโชคดีกันทุกทุกคนครับผมโชคดีตลอดปีตลอดไปมันหมานกันสู่ทุกคนครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กินข้าวก่อนครับผมเดินทางเขาก็มาฮอด